ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าซันจิเป็นพ่อครัวที่ยึดมั่นในอุดมการณ์มากแค่ไหน หากคุณหิวไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือว่าศัตรูซันจิก็จะทำกับข้าวให้กิน โดยไม่มีการเล่นตุกติกในอาหารอย่างการวางยาพิษเด็ดขาด แม้ว่าศัตรูที่ว่าจะเป็นถึงระดับ 4 จักรพรรดิอย่างบิ๊กมัม แต่เรื่องนี้มันก็มีกรณียกเว้นครับ ในช่วงท้ายของภาคเกาะเงือกโซโลกับซันจิเขาทะเลาะกัน ขาดำของเราเลยขู่โซโลไปว่า ระวังอาหารมื้อหน้าของแกไว้ให้ดีๆ ฉันจะทำให้แกรู้ว่าอยู่บนเรือ อย่าคิดมีปัญหากับพ่อครัว ทางฝั่งนักดาบของเราก็ท้าทายครับ ด้วยการบอกว่ามาเถอะ จะใส่ใบมีดหรืออะไรก็ใส่มา ฉันจะเคี้ยวให้หมดทุกอย่างนั่นแหละ ตัดฉากมาอีกทีที่พังฮาซาร์ดซันจิทำข้าวกล่องให้กับทุกคนที่ออกไปสำรวจเกาะ และในตอนที่กลุ่มหมวกฟางเปิดข้าวออกมากิน sound effect ของคนอื่นๆ จะเป็นเสียงเคี้ยวงำงำงำแต่มีโซโลเพียงคนเดียวที่เสียงเคี้ยวดังกรุบกรุบมีคนที่สงสัยก็เลยส่งจดหมายไปถามอาจารย์โอดะ แกก็ตอบกลับมาว่าเป็นอย่างที่คิดนั่นแหละ ซันจิใส่ใบมีดและยาพิษลงไปในกับข้าวของโซโลจริงๆ แกล้งกันแรงจริงๆนะครับ ถ้าอยากจะฟังเรื่องราวแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ